สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่บ้านกุดละลมหมู่ที่สิบตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันนี้มีพระซอหนึ่งรูปเณรสองครับผม อากาศหนาว <laughs> มือไม้สั่น ปากสั่น <laughs> โอ้ย ชัยภูมิหนาวมากๆครับพี่น้อง เสียงนกกระจอกร้องไพเราะจัง
ทำไมไม่ใส่ให้เยอะ ไม่ไม่ได้เอา
ตั้งใจกรวดน้ำนะพอนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังสุขาขิปเปวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะธามโชติละโสยะถา
อภิวันธนาสี
ตาสสี เล
ลิ
ส
ส
เร
เน
จั
จังพุทธาปจา
กุ ต ปัจจายโน
ยิโนจัตตาโร
จัตตารโธรรมา
ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขังั
ต ติอายุวันโน สุข งพลัง
พะ ลัง
สาธุ สาธุ สาธุครับ น้องเพชรน้องขวัญครับ
ค่ะ
ไปไหนกันหมดครับวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันตื่นไม่ทันเรื่อง
<laughs>
หนาว
สมาชิก การใส่บาตร สงสัยจะหนาว ไม่ครบทีมครับผม เณรฝ้ายเนี่ยเสียงกึกก้องใสแจ๋วเลยนะครับ เณรฝ้าย พระและเณรได้เดินมาถึงตลาดกลางบ้านแล้วนะครับ พระเณรสายสองมาแล้วครับ
ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมะขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนะละโสยะถามโชติละโสยะถา คานาเส เลสเนจาพุทธปัจจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุ พลัง
อุ้ยไอ้นั่น กล้วยอยู่บ้านอายุสิบ ปีหน่วยใหญ่พร้อมยาวพร้อม เดี๋ยวคอข้าวต้ม
ยะ ถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตังนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมะขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามโชติละโสยะถา ทันละสี เวสเนจาพุทธ ปัจจายโน จัตตารโอธรรม ตันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
คะน้าก็กำลังแตกอยู่บ้านทั้งคะน้าทั้งกวางตุ้ง ปู่ไปทำงาน ครับไปยังครับไปยังครับยัง ปู่จะไปทำงาน
สาธุ
ตาเด้ ไปจากบ้านเนาะเนาะ คิดว่าคือเยอะยังไม่อยู่ตลาดเลย เขาบีบพอดี โอ้ยตายหมดลืมบัตร ลืมบัตรลืมบัตร มีกินมีทานที่เราอดบ่อยากโห
ตั้งใจขอน้ำและภาวนะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
อภิวา
ทนาสีลิสเนจังพุทธาปัจจายโน จัตตารโอ วาตาติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ สาธุครับพี่พิษเจเหลืองครับผม
จ้าเมื่อวานนี่
ครับ
ตื่นบ่ทันอยู่ไปเที่ยวงานเจ้าพ่อ
เป็นไงเจ้าพ่อมา
คนก็บ่มีดอกเงียบ
เงียบเลยฮะ ช่วงนี้มีงานประจำปี งานเจ้าพ่อพระยาแลครับผม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วนะครับ งานเจ้าพ่อ ก็จะมีทุกปีนะครับผม เล่าสู่ฟังเล่าสู่ฟัง
ตั้งใจพนมทุกคน ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอจิตังปฏิตังตุมังขิปปะเมวัสสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสัพพปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อภิวาน
อันตสิ
นา
เล
ส
สเร
เน
จักขุ ทาปัจจายโน จัต
ตาโล
ธรรม วาตติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ สาธุครับแม่ครับใส่หมวกสวยครับแม่เอ้ย
มันบังหูดีเนี่ย
<laughs> หนาวแล้วแม่เนาะ
เออมันหนาวฝือมาแต่พูดทับเบิกมันหนาวหลาย
ครับผม ครับผม ใส่บาตรไหมครับป้าครับ
ได้ใส่จ้า
ไม่ได้ใส่นะครับ
ตรงไปเลย
ตรงก็จะมีอยู่นะฮะ มี แม่บุญ
หนาวบอกเอาเป็นเฮ็ดให้จำอุ่นดีๆเลย หนาว แม่มันครับ เข้าแล้วอยากเข้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปริตังตุมัง ขิปปะเมวัสสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะละโสยะถาวนิโชติละโส ยะถา
อภิวาทนาสี
สี ลิ
ลิสเน
ส ริยจักพุ
พุทธาปัจจาย
ทธา ปัจจายโน
โน
จัตตารโอ
จัตตาร
ธรรม
ธรรมาวัฏ
วัฏันติอา
ั นติอา ปันโน
สุขังพ
สุขัง ภา
ลัง
สาธุ
ไปไหนแล้วซอยนี้ ก็มีไผ่แล้วหรอวะ
ไม่ได้กลับพวกกัน ทั้งคุณสายคุณเด้
ครับก็ต้องกลับมาด้านนี้แหละครับ
หนาว
เนอะ
ครับ
ไหมหนาวบอก
หนาวอ่ะป้าน้องกลับ
ทำไมไม่
ครับ
ไม่หนาววะ
<laughs>
แล้วใส่หมวก
พระและเณรเข้าสู่เส้นทางประจำนะฮะ บริเวณที่มาใส่บ้านแม่บุญนี่นะครับ เป็นเส้นทางเสริม เลี้ยวซ้าย ก็ ถ้า แม่นะฮะแม่ใหญ่วัยแปดสิบห้ารอใส่นะครับ ท่านจะรอใส่หรือเปล่าต้องดูกันสักหน่อย สงสัยไม่รอใส่ครับผม ประตูนั้นปิดครับ ผมจะขออนุญาตฮะสิ้นสุดการถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ